พระเครื่องยอดนิยมในประเทศไทย มีหลายองค์ที่ได้รับความนิยม และเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่อง วันนี้เราจะพูดถึง 5 อันดับพระเครื่องยอดนิยม ที่มีค่าความนิยมสูง และเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่อง อันดับที่ 1 พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ในปีพ.ศ. 2407 ถึง 2415 พระสมเด็จวัดระฆังมีหลายพิมพ์ทรง แต่พิมพ์ที่นิยมที่สุดคือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์ และพิมพ์ฐานแซม พระสมเด็จวัดระฆังมีค่าความนิยมสูงมาก โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างในสมัยสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ที่มีค่าความนิยมสูงสุด พระสมเด็จวัดระฆังมีลักษณะเด่นคือ มีเนื้อหาที่ละเอียดและแน่น มีสีขาวและสีเหลือง มีการสร้างด้วยวัสดุหลายชนิด เช่น ปูนเปลือกหอย และปูนขาว พระสมเด็จวัดระฆังมีพุทธคุณสูงในด้านการป้องกันภัยและเสริมดวงชะตา อันดับที่ 2 พระหลวงพ่อโสธร พระหลวงพ่อโสธรเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศไทย สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2443 โดยหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา พระหลวงพ่อโสธรมีหลายพิมพ์ทรง แต่พิมพ์ที่นิยมที่สุดคือพิมพ์แปดเหลี่ยม และพิมพ์สี่เหลี่ยม พระหลวงพ่อโสธรมีค่าความนิยมสูงมาก โดยเฉพาะพระหลวงพ่อโสธรที่สร้างในสมัยหลวงพ่อโสธรที่มีค่าความนิยมสูงสุด พระหลวงพ่อโสธรมีลักษณะเด่นคือ มีเนื้อหาที่ละเอียดและแน่น มีสีทองและสีเงิน มีการสร้างด้วยวัสดุหลายชนิด เช่น ทองคำและเงิน พระหลวงพ่อโสธรมีพุทธคุณสูงในด้านการเสริมดวงชะตาและป้องกันภัย อันดับที่ 3 พระหลวงปู่ทวด พระหลวงปู่ทวดเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศไทย สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2497 โดยพระครูวิสัยโสภณ ทิม วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี พระหลวงปู่ทวดมีหลายพิมพ์ทรง แต่พิมพ์ที่นิยมที่สุด คือพิมพ์เตารีดและพิมพ์หลังหนังสือ พระหลวงปู่ทวดมีค่าความนิยมสูงมาก โดยเฉพาะพระหลวงปู่ทวดที่สร้างในสมัยพระครูวิสัยโสภณ ทิม ที่มีค่าความนิยมสูงสุด พระหลวงปู่ทวดมีลักษณะเด่นคือ มีเนื้อหาที่ละเอียดและแน่น มีสีดำและสีแดง มีการสร้างด้วยวัสดุหลายชนิด เช่นดินและว่าน พระหลวงปู่ทวดมีพุทธคุณสูงในด้านการป้องกันภัยและเสริมดวงชะตา อันดับที่ 4 พระสมเด็จบางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศไทย สร้างขึ้นในปี พ.ศ.
2413 โดยสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี วัดบางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมมีหลายพิมพ์ทรง แต่พิมพ์ที่นิยมที่สุด คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์ฐานแซม พระสมเด็จบางขุนพรหมมีค่าความนิยมสูงมาก โดยเฉพาะพระสมเด็จบางขุนพรหมที่สร้างในสมัยสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ที่มีค่าความนิยมสูงสุด พระสมเด็จบางขุนพรหมมีลักษณะเด่นคือ มีเนื้อหาที่ละเอียดและแน่น มีสีขาวและสีเหลือง มีการสร้างด้วยวัสดุหลายชนิด เช่น ปูนเปลือกหอยและปูนขาว พระสมเด็จบางขุนพรหมมีพุทธคุณสูงในด้านการป้องกันภัยและเสริมดวงชะตา อันดับที่ 5 พระหลวงพ่อเงิน พระหลวงพ่อเงินเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศไทย สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2460 โดยหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร พระหลวงพ่อเงินมีหลายพิมพ์ทรง แต่พิมพ์ที่นิยมที่สุดคือ พิมพ์นิยมและพิมพ์ขี้ตา พระหลวงพ่อเงินมีค่าความนิยมสูงมาก โดยเฉพาะพระหลวงพ่อเงินที่สร้างในสมัยหลวงพ่อเงินที่มีค่าความนิยมสูงสุด พระหลวงพ่อเงินมีลักษณะเด่นคือ มีเนื้อหาที่ละเอียดและแน่น มีสีทองและสีเงิน มีการสร้างด้วยวัสดุหลายชนิด เช่น ทองคำและเงิน พระหลวงพ่อเงินมีพุทธคุณสูงในด้านการเสริมดวงชะตาและป้องกันภัย